เรื่องสั้นจบในตอน เรื่องริษยามารหัวใจ แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta อย่า อย่าเอาลูกของฉันไป ขอร้องล่ะ เขาคือหัวใจของฉัน ถ้าไม่มีเขา ฉันคงอยู่ไม่ได้แน่ เสียงร้องอ้อนวอนพร้อมทั้งยังสะอื้นไห้ทำให้คนรอบข้างที่อยู่ในเหตุการณ์ได้แต่เวทนา จันใสพยายามยื้อมือของลูกชายเอาไว้ ทว่ามายุรินแม่สามีของเธอกลับยิ่งดึงร่างของลูกชายของเธอเอาไว้ พร้อมทั้งเสียงร้องไห้ของลูก ปล่อยนะนางจัน พลูโตเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของลูกชายของฉัน ฉันไม่ให้แกหรอกนางจัน เสียงแหลมตวาดใส่ มืออวบทาเล็บสีแดงแจ๋ พยายามยื้อร่างเล็กเอาไว้แม้ว่าเด็กชายจะพยายามโผล่ตัวเข้าหาแม่ก็ตามที แม่ครับ ช่วยพลูด้วย พลูไม่อยากอยู่กับคุณย่า พลูอยากอยู่กับแม่ เด็กชายพลูโตร้องลั่น สาวใช้รีบเข้ามารั้งร่างของจันใสให้พ้น เธอสะบัดสาวใช้ของมยุรินจนหลุด แล้วรีบกระเพลกไปหาลูก แล้วพลูโตก็ดิ้นจนหลุดจากมือของคุณย่า แล้วเขาก็โผล่เข้าหาแม่ สองแม่ลูกได้แต่กอดกัน แต่สิ่งที่ทำให้ทั้งสองแม่ลูกต้องแยกกันอีกครั้งก็เพราะมีตำรวจเข้ามาเพื่อแยกเธอ พร้อมกับทนายอีกคนที่พร้อมจะเอาผิดเธอได้ทุกเมื่อ มายุรินบิดปากอย่างริษยาเมื่อเห็นตำรวจพาตัวเธอออกไปจากบ้าน บ้านที่เธออยู่กับสามีมาตลอด4 ปี จันใสไม่สามารถหยุดร้องไห้ได้ เพราะว่าเธอต้องสูญเสียทุกอย่างไป ไม่ว่าจะเป็นสามีที่เสียชีวิต เพราะอุบัติเหตุ เฮลิคอปเตอร์ตกเมื่อเดือนก่อน และทีมกู้ภัยไม่สามารถตามหาผู้มีชีวิตรอดได้เลยสักคน สามีของเธอเป็นทหารยศร้อยเอก ต้องขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปทางใต้ของประเทศ เมื่อเฮลิคอปเตอร์ตกลงกลางทะเลอย่างไม่ทราบสาเหตุ ทุกคนจึงเข้าใจว่าสามีของเธอจะต้องเสียชีวิตไปแล้วแน่ๆ ต่อมามยุรินทร์ที่ไม่เคยลงรอยกับลูกสะใภ้ได้แต่ต่อว่าต่อขานเธอ หาว่าเธอคือสาเหตุที่ทำให้พุทธิพัฒน์สามีของเธอตาย แถมยังเอาภาพที่เธอได้ไปพบกับผู้ชายคนหนึ่งแล้วมากล่าวหา หาว่าเธอเป็นชู้กับผู้ชายคนนั้น ทั้งๆที่เธอไม่เคยรู้จักผู้ชายคนนี้เลย มายุรินต้องการพลูโต จึงทั้งแจ้งความและจ้างทนายเพื่อทำทุกอย่างให้เธอพ่ายแพ้ และทุกอย่างที่เป็นของเธอจะต้องเป็นของมายุริน เพียงเพราะการใส่ร้ายด้วยความเกลียดในตัวของลูกสะใภ้ทำให้มายุรินยอมทำได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมา จันใสจำเป็นต้องออกจากที่นั่นเพื่อไปรักษาแผลใจที่คอนโดของเธอที่เธอเคยอยู่ตอนที่ได้คบหากับพุทธิพัฒน์ ให้เวลาตนเองได้เสียใจให้มากที่สุด และต้องการหาทางเอาลูกของเธอคืนมาให้จงได้ คำพูดที่ว่ากาลกินียังคงก้องสะท้อนอยู่ในหูของเธอ ไม่รู้ว่าเธอไปทำอะไรให้มายุรินจงเกลียดจงชังเธอนักหนา ผู้หญิงคนนี้ถึงได้เกลียดชังเธอนัก พลูโตของแม่ แม่จะอดทน แม่จะยอมทำทุกอย่าง เพื่อที่จะได้พาลูกของแม่กลับมาหาแม่ให้จงได้ เสียงออดดังขึ้น และเมื่อเธอรู้ว่าเป็นใครจึงรีบออกไปเปิดรับทันที แก้ว เธอโผล่เข้ากอดเพื่อน ยายจันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ตอนฉันรับโทรศัพท์น่ะตกใจแทบแย่ แก้วดันเพื่อนออกและมองหาพลูโต ลูกของแกอยู่ที่ไหน แล้วทำไมแกถึงได้มาอยู่ที่นี่ และยิ่งเพื่อนได้ถามแบบนั้น มันจึงยิ่งทำให้เธอยิ่งร้องไห้หนัก อกของเธอมันกำลังจะแตก หัวใจของเธอกำลังจะขาด จะให้เธอ อธิบายออกไปได้ยังไง ก็ในเมื่อทั้งดวงใจ ทั้งรักแท้ของเธอได้สูญสลายไปหมดแล้วแบบนี้ แก้วจึงอดทนรอให้เพื่อนมีสติมากขึ้น และได้ปล่อยให้เพื่อนร้องไห้ให้พอใจ เพราะเธอรู้ว่าตลอดชีวิตที่คบกันมากับจันใสนั้น เธอไม่เคยต้องร้องไห้ราวกับจะขาดใจแบบนี้ เป็นชั่วโมงเธอเพิ่งจะรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วก็อดสงสารไม่ได้ รู้อยู่แล้วว่ามายุรินไม่ชอบเพื่อน แต่ไม่เคยคิดว่าจะทำกันได้ขนาดนี้ อย่าห่วงไปเลยยายจัน เดี๋ยวฉันจะไปปรึกษาพี่กรณ์ดูว่าพี่เขาจะว่าอย่างไรบ้าง จะช่วยแกได้บ้างไหม แก้วหมายถึงพี่ชายของตนเองที่ทำงานเกี่ยวกับกฎหมาย ตอนนั้นเองที่เธอ ไม่คิดจะรอ เลยรีบขอให้เพื่อนให้คำปรึกษาจากพี่กรณ์ทันที กรณ์รู้จักจันใสมานานแล้ว แถมยังเคยจีบเธอมาก่อน แต่ตอนนั้นจันใสเห็นแก่การเรียนมากกว่าการคบหาแฟน จนเขาได้ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ เมื่อกลับมาอีกทีจึงรู้จากแก้วว่าตอนนี้จันใสได้พบกับรัก พบรักกับนายทหารคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกคนรวย จนเขาเลิกที่จะหวังไปแล้ว แต่พอมาถึงวันนี้ วันที่ได้เห็นเธอน้ำตาไหลอาบแก้มอยู่ตลอดเวลา หัวใจของเธอคงแหลกสลาย หน้าตาของเธอบวม หน้าแดงแบบนั้นนึกอยากจะเอื้อมมือ เพื่อดึงให้เธอเข้ามาอยู่ในอ้อมกอด อยากจะปลอบใจและช่วยเธออย่างเต็มที่ที่สุด และเขาจะต้องทำให้ได้ เขาสัญญากับตัวเอง แม้ว่าเธอจะเคยมีสามีมาแล้ว แต่ตัวเขาเองก็ยังพร้อมที่จะดูแลคนที่เขาหลงไหลโดยไม่คิดรังเกียจ จันใสหัวใจแตกสลายไปครั้งหนึ่งแล้ว เพราะต้องเสียคนที่เธอรักไป แต่ตอนนี้ดวงใจของเธอ ก็ยังมาถูกพรากไปอีกด้วย ตอนที่เธอกำลังรวบรวมหลักฐานและเอกสารเพื่อโต้แย้ง แม่ของเธอที่รู้เรื่องจึงขับรถมาหา และอยู่ดูแลและให้กำลังใจเธออีกด้วย จันใสมีกำลังใจมากยิ่งขึ้น กรบอกกับเธอว่าเธอจำเป็นจะต้องเข้มแข็ง เพื่อที่จะได้ต่อสู้ให้ถึงที่สุด แต่ละวันผ่านไปด้วยความตึงเครียด กลางคืนก็ได้แต่นอนกอดตนเอง งานการก็ไปทำไม่ได้ เธออยากจะหากำลังใจ คนที่ให้กำลังใจดีที่สุดในชีวิตของเธอคือสามี แต่ตอนนี้เขาไม่อยู่เสียแล้ว เธอมองหาเงาของเขาในความมืด เอาแต่คร่ำครวญว่าถ้าหากเขาตายไปแล้วก็ขอให้เธอเห็นแค่เพียงเงาหรือแค่ความรู้สึกก็ยังดี ขอแค่เป็นกลิ่นของเขาก็ได้ เธอได้แต่ภาวนาขอแค่นี้ ทว่ามันก็ไม่เคยมีมาให้เธอรู้สึกเลยแม้แต่นิด คุณพัด คุณทิ้งฉันไปเร็วจังเลย ฉันจะสูญเสียทุกอย่างอยู่แล้ว ช่วยฉันด้วยได้ไหม แล้วเธอก็ร้องไห้จนตัวโยน ทำไม ทำไมเธอต้องเจอกับเรื่องแย่ๆแบบนี้ด้วย จันใส ได้แต่คร่ำครวญหวนหา ถึงสามีสุดที่รักของเธอ หรือว่าเขายังไม่ตายกันแน่ หรือว่าเขาอาจจะยังเจ็บปวดอยู่ที่ไหนสักแห่ง เมื่อคิดได้ดังนั้น จันใสจึงรีบลุกขึ้น ไหว้พระสวดมนต์และทำสมาธิ เพื่อที่ว่ามันอาจมีอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาช่วยให้หนทางที่แสนมืดมนของเธอได้พบแสงสว่างมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้ เมื่อเรื่องเอกสารและหลักฐานเพิ่มมากขึ้น กรจึงพาเธอเดินหน้าร้องต่อศาลว่าเธอไม่ได้คบชู้ และเรื่องลูกของเธอเป็นลูก ที่เป็นดังแก้วตาดวงใจ บ้านที่มายุรินยึดไปไม่สามารถจะทำได้เพราะเธอเองก็มีส่วนในการซื้อบ้านหลังนี้ โดยเฉพาะชื่อเจ้าของบ้านก็ยังเป็นของของเธอ มายุรินไม่สามารถจะมายึดสมบัติของเธอไปได้ หลักฐานของเธอครบถ้วนแล้ว เจ้าหน้าที่ได้เชิญมายุรินให้มารับฟัง มายุรินมาพบคณะทนายและตัวของจันใส เมื่อเห็นเธอเพียงเท่านั้น หล่อนก็ชี้หน้าด่ากราดว่าหนังร่าน ผัวตายไม่ถึงเดือนก็คบชู้สู่ชาย แล้วใคร ไอ้ผู้ชายคนเนี้ยมันเป็นใคร เป็นชู้คนใหม่ของแกใช่ไหม ตัวของจันใสได้แต่กำหมัดแน่น แต่กรกลับยิ้มรับ ขอบคุณนะครับคุณมายุริน เพราะคำพูดทุกคำของคุณเมื่อสักครู่ ผมได้บันทึกเอาไว้แล้วเรียบร้อย เขาโชว์หลักฐานคือโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วพูดยิ้มยิ้ม แล้วเจอกันในศาลอีกครั้งนะครับคุณนายมายุริน มายุรินกรี๊ดดังลั่นอย่างกับคนเสียสติ ผมจะบอกอะไรให้นะคุณนาย เอาข้อมูลเท็จน่ะมาใส่ร้ายคนอื่น แล้วถ้าเขาเอาคืนได้เมื่อไหร่ โทษหนักนะคุณนาย รวยแค่ไหนก็ซื้อไม่ได้หรอก จะบอกอะไรให้นะคุณนายนะ ไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะ ที่คุณนายจ้างมัน ผมเจอมันแล้ว แล้วมันก็สารภาพหมดแล้วทุกอย่างด้วย คำพูดที่แสนสบายๆของกรยิ่งทำให้มายุรินยิ่งกำหมัดและส่งเสียงกรีดร้องราวกับเป็นคนเสียสติ จันใสเห็นแก่ว่านางคือย่าของพลูโต จึงหันมาแตะแขนของกรเหมือนเตือนให้เขาหยุดทำให้คนเป็นบ้า และทำทุกอย่างเพื่อเอาทุกอย่างที่ควรจะเป็นของเธอกลับคืนมาให้เธอ ช่วงเวลาการต่อสู้ดำเนินไป ก่อนสามารถชนะได้ทุกอย่าง และเธอต้องการที่จะได้พบลูก ทุกๆวันได้แต่ไปแอบดูที่โรงเรียน แต่ไม่นานมายุรินก็มาพาลูกของเธอย้ายโรงเรียนไป เธอทั้งเจ็บใจและเสียใจเป็นอย่างมาก พลูโตติดเธอมาก ตั้งแต่เกิดมา ถ้าไม่ไปโรงเรียนก็จะอยู่ติดกับเธอตลอด 24 ชั่วโมง แต่ตอนนี้สิ่งที่เธอต้องการจะทำก็คือ ต้องชนะให้จงได้ เพื่อที่เธอจะได้อยู่กับลูกชายอีกครั้ง จันใสใช้เวลาสืบในระยะเวลาที่กำลังขึ้นศาลไปด้วย จึงพบว่าลูกชายอยู่ที่ไหน ในตอนนั้นเอง เธอรีบตะโกนเรียกที่เห็น พลู พลูโตลูกแม่ แม่อยู่นี่ เด็กชายรีบหันไปหาเสียงของแม่ทันทีเพราะจำได้ เมื่อได้พบกับเธอจึงร้อง แม่ฮะ เด็กชายร้องเรียกหาแม่ อยากจะวิ่งเข้ามาหา ทว่าครูกลับรีบรั้งตัวแกเอาไว้ ไม่บอกก็รู้ว่ามายุรินคงสั่งครูเอาไว้อย่างนั้น สองแม่ลูกไม่มีโอกาสแม้แต่จะได้กอดกัน ได้แต่มองกันอยู่อย่างนั้น และเธอก็ไม่รู้ว่ามายุรินได้ให้คนมารับตัวพลูโตไป โดยไม่ให้เธอได้มีโอกาสได้พบกับลูกอีกเลย เรื่องนี้เธอได้เล่าให้แก้วฟังด้วยความเจ็บปวด อีกอย่างก็ได้แต่รู้สึกรันทด ไม่รู้ว่าจะต้องช่วยเพื่อนอย่างไรดี ในช่วงเวลาอันโศกเศร้า สูญเสีย และต้องสู้ จู่ๆก็มีสายโทรศัพท์เข้ามา เบอร์โทรไม่คุ้น เธอจึงไม่ยอมรับสาย เพราะไม่มีกระจิตกระใจ แล้วมันก็ดังอยู่หลายครั้ง รับเถอะ แก้วขอร้อง เธอจึงรับสายเพื่อตัดความรำคาญ และแล้วปลายสายเอ่ยชื่อและนามสกุลของเธอได้อย่างถูกต้อง บอกว่าโทรมาจากโรงพยาบาล เธอยังต่อว่าปลายสายว่าอย่ามาหลอกเลยได้โปรดเถอะ เธอไม่ได้มีเงินให้พวกมิจฉาชีพหรอก เธอจึงกดวางสายไปเพื่อตัดความรำคาญ แต่ปลายสายก็ยังโทรเข้ามาอีก แก้ว จึงรับโทรศัพท์แทนเธอ แล้วแก้วก็อึ้งไป เมื่อได้ยินเสียงของปลายสายและจ้องจันสายตาโตไปหมด จัน ฉันว่าแกต้องรับสายนี้นะ แต่จันสายไม่อยากรับ ทว่าสีหน้าท่าทางของเพื่อนมันกลับทำให้เธอต้องรีบรับสายนั้น ฮัลโหล จัน เสียงปลายสายคุ้นหู ไม่ใช่คนเดิมที่เคยโทรหาเธอก่อนหน้านี้ จัน อย่าเงียบสิ นี่ผมเอง พัดสามีของคุณ เธออ้าปากค้าง น้ำตาคลอดวงตา เจ็บร้าวไปทั้งดวงหน้าและหัวใจ ใช่ ใช่แล้ว นั่นคือเสียงของเขา คุณพัด ผมเอง เธอกรี๊ดออกมาทันที สรุปสุดท้ายแล้วก็ต้องกลายเป็นแก้วที่ต้องเป็นคนขับรถให้เพื่อนได้ไปพบกับสามีที่หายสาบสูญไปเกือบ2 เดือน เขาอยู่ที่โรงพยาบาล ผิวของเขาดำคล้ำ ร่างกายของเขาผอมแห้งลงมาก ราวกับไม่ใช่เขาเลย ทว่าใบหน้าของเขากลับใช่ ดวงตาของเขาดูอิดโรย แต่ยังมีแววดีใจ ที่ได้เห็นกับเธอ เขาไม่ได้ละสายตาไปจากใบหน้าของเธอเลย และเมื่อมือได้สัมผัสกันเท่านั้น น้ำตาแห่งความปิติดีใจก็ไหลออกมา ราวกับว่ามันจะไม่มีวันหยุด หมอต้องให้เขานอนอยู่ที่โรงพยาบาล เพราะต้องดูอาการของเขาด้วย เพื่อฟื้นฟูแรงกำลังให้เขา และยังต้องเพิ่มวิตามินให้ เขาหลับเพราะฤทธิ์ยาที่หมอให้ และจันใสก็เอาแต่เฝ้า เฝ้าเขาอยู่ใกล้ๆไม่ยอมห่างไปไหน เธอรู้แค่ว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเขาว่ายน้ำไปเรื่อยๆตอนที่เฮลิคอปเตอร์ ตกลงทะเล เขามีชูชีพและหลับไป เพราะอาการเหนื่อยอ่อน ตื่นมาอีกครั้งเขาก็พบว่าตนเองอยู่บนเกาะแห่งหนึ่ง ที่นั่นไม่มีอะไรเลย เขาต้องหากินด้วยตัวเอง การที่เขาเป็นทหารทำให้เขาแกร่งขึ้น แต่นานวันเข้าเขาก็เริ่มหมดแรงลงทุกที เขาใช้กระจก ที่เป็นเศษแตกอยู่บนเกาะ คอยส่องแสงกับพระอาทิตย์เมื่อเห็นเรืออยู่ไกลๆลิบ เป็นเวลาเดือนครึ่งเขาจึงทำได้สำเร็จ มีเรือประมงของประเทศเพื่อนบ้านมาเจอเขาเข้า ถึงได้มีการประสานมารับตัวเขา นานหลายชั่วโมงเขาตื่นขึ้นมาและเธอยังอยู่ที่นั่น เธอไม่ยอมหลับเพราะกลัวว่าถ้าเธอหลับไปเมื่อไหร่ ถ้าตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เธออาจจะไม่ได้พบกับเขาอีกก็เป็นได้ เขาไล้แก้มเธอเบาๆ แล้วต่างคนก็ต่างยิ้มให้ ผมคิดถึงคุณกับลูกที่สุด เธอจับมือของเขาไว้ ฉันก็เหมือนกันค่ะ เธอจูบมือของเขาอย่างรักใคร่ ปาฏิหาริย์แรกของฉัน ฉันได้คืนมาแล้วค่ะ งั้น ฉันก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉันอยากจะขอปาฏิหาริย์ที่สองอีกครั้งได้ไหม พุทธิพัฒน์ได้ฟังแล้วจึงไม่เข้าใจ เขาขมวดคิ้วแล้วถามทันที เกิดอะไรขึ้น เธอจึงเริ่มเล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟัง ตัวของเขาเองแทบไม่แปลกใจเลยที่ได้ยินเช่นนั้น เขาจึงเล่าทุกอย่างให้เธอฟังว่า เขาไม่ใช่ลูกแท้ๆของมายุริน แม่เลี้ยงคนนี้ของเขาเป็นคนใจร้าย อยากได้ทุกอย่างที่ไม่ใช่ของตนเอง เขาถึงได้แยกออกมา หลังจากที่พ่อตาย ส่วนเรื่องที่เธอคบชู้เขาก็ยิ่งไม่เชื่อใหญ่ เพราะเขารู้จักเธอดี จันใสเป็นคนรักเดียวใจเดียวไม่เคยมองชายอื่น ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลัง และเธอก็รักพลูโตมาก เขากอดเธอไว้รู้ว่าเธอต้องใจสลายแน่ๆที่ถูก พรากลูกไปแบบนี้ เพราะฉะนั้นเขาจึงรีบออกจากโรงพยาบาล และไปที่กองทัพรีบจัดการเรื่องของตัวเองโดยไม่ห่วงสุขภาพว่าเขาต้องควรพักผ่อน และรีบกลับมาเพื่อต่อสู้ร่วมกันกับเธอ ก่อนพบกับพุทธิพัฒน์แล้ว รู้ว่าผู้ชายคนนี้รักจันใสมากแค่ไหน เพราะฉะนั้นตนเองจึงจำใจต้องยอมถอยออกมา และทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ พุทธิพัฒน์ขับรถของจันใสกลับไปที่บ้านของพ่อ ทุกคนในบ้านตกใจที่ได้เห็นเขา เพราะรู้มาว่าเขาเสียชีวิตไปแล้ว แต่เขาบอกทุกคนว่าไม่ให้บอกมายุริน ตอนนั้นเขาเข้าไปข้างในบ้าน เขาได้ยินเสียงของพลูโตกำลังร้องไห้ และเสียงของมายุรินกำลังดุด่าต่อว่าลูกของเขา เขาจึงเข้าไปฉะแม่เลี้ยงทันที และยังอวดโทรศัพท์มือถือที่เขาเป็นคนถ่ายวิดีโอเอาไว้ ว่าผู้หญิงใจร้ายคนนี้ทำอะไรกับลูกชายของเขาบ้าง มันจึงเกิดการทะเลาะกันใหญ่โต เขารีบอุ้มลูกชายออกมาไม่สนใจคนบ้าคนจิตใจวิปริตคนนี้ มายุรินรีบขับรถตามมาติดๆ เพราะต้องการพาตัวพลูโตกลับมา แต่เขาไม่มีวันยอมให้ลูกชายกับใครทั้งนั้น เขาจึงขับรถหนีขณะที่มายุรินรีบขับรถตาม เขาผ่านไฟเขียวไปได้ ขับผ่านสี่แยกไปแบบผ่านฉลุย แต่มายุรินกลับติดไฟแดง หล่อนไม่ได้รอให้ไฟเขียวหรอก ด้วยความใจร้อนทำให้หล่อนขับผ่าไฟแดงออกไป จึงชนเข้ากับรถบรรทุกที่ขับออกมาพอได้ไฟเขียว มายุรินชอกช้ำเป็นอย่างหนัก และเธอก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล เพราะฉะนั้น ทุกอย่างจึงง่ายสำหรับเขา ผู้หญิงคนนี้ไม่ควรมีใครทำดีด้วย เขาแค้นใจเป็นที่สุด แต่พอจะอโหสิกรรมได้เมื่อทุกอย่างก็จบลงแล้ว เขาจึงจัดการจ่ายเงินให้สัปเหร่อให้ทำศพให้มายุรินตามมีตามเกิด แล้วเอากระดูกไปลอยอังคารตามแต่สัปเหร่อจะเมตตาต่อศพไร้ญาติคนนี้ ทุกอย่างคลี่คลายลงไปได้ด้วยดี ทั้งสามได้กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกครั้ง พุทธิพัฒน์ตัดสินใจขายบ้านของพ่อของเขา เพราะไม่ต้องการเห็นอดีต แล้วเลือกที่จะอยู่ในบ้านหลังเล็กๆหลังนี้ที่แสนอบอุ่น พุทธิพัฒน์กลับมาแข็งแรงแล้ว คืนนั้นเมื่อเขาพาลูกเข้านอน เขาจึงกอดคอภรรยา พากันเดินเข้าห้อง ก่อนจะถึงเตียงไม่กี่ก้าว เขาจัดการอุ้มเธอวางลงบนเตียง กระซิบคำว่ารัก แล้วเริ่มที่จะผลิตทายาทคนต่อไป จันใสเต็มใจเพราะอยากจะมีลูกสาวสักคน จึงได้เอาไว้ทะเลาะกับภูโต แล้วทั้งคู่ ก็ได้พบกับความสุขที่แสนมหัศจรรย์ ตลอดทุกลมหายใจของพวกเขาจนกว่ามันจะดับลง จบแล้วนะคะ ริษยามารหัวใจ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ตาฝากชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ ตาจะได้มีรายได้มาจุนเจือเนาะ ทั้งค่ายาพ่อค่ากินค่าใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โปรดช่วยเหลือตาด้วยกันแล้วกันนะคะ เพราะว่าคุณก็ได้ฟังนิยายฟรีแล้วเนาะ ก็ช่วยเหลือตาเพื่อให้ตามีรายได้ ตาก็ขอบคุณมากนะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ